สวัสดีค่ะ พบกับภาษาไทยกับไอเดียค่ะ แล้วก็น้องไอดอลด้วยค่ะ วันนี้นะคะไอเดียจะพาไปดูสำนวนไทยค่ะ ที่บอกว่ากระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจมและหน้าเคลิ้มเชียวนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าสำนวนนี้นะคะ มีที่มาแล้วก็มีการใช้งานอย่างไรกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลย
สำนวนที่ว่ากระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจม เป็นสำนวนที่เกิดจากลักษณะของกระเบื้องและก็ธรรมชาติของน้ำเต้าค่ะ ส่วนมากนะคะ กระเบื้องซึ่งใช้มุงหลังคา กรุผนัง กำแพงหรือว่าปูพื้นเนี่ยค่ะ มันทำด้วยดินเผาหรือว่าเป็นแผ่นที่มีน้ำหนักมากถูกต้องไหมคะ ถ้านำเอาไปวางไว้บนพื้นน้ำก็จะต้องจมลงไปค่ะ ส่วนน้ำเต้าเนี่ยค่ะเป็นไม้พันธุ์ล้มลุกพวกฟักพวกแฟง ผลอ่อนใช้เป็นอาหาร ผลแก่แห้งนำเอามาใช้เป็นภาชนะในครัวเรือน ปกติแล้วค่ะผลน้ำเต้าแห้งจะเบา ถ้านำเอาไปวางบนพื้นน้ำก็จะลอยขึ้นค่ะ ดังนั้นถ้าเมื่อใดกระเบื้องลอยน้ำและน้ำเต้าจมน้ำจึงเป็นเรื่องที่วิปริตผิดกับธรรมชาติค่ะ เชื่อกันว่าจะเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะคะ จึงนำเอาสำนวนนี้นะคะมาใช้ลักษณะเกี่ยวกับเรื่องที่มีความวิปริตผิดธรรมชาติค่ะ สำนวนนี้นะคะจะใช้พูดเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนเลวค่ะ หรือว่าคนที่มีสถานภาพต้อยต่ำในสังคมค่ะ แต่ทำตัวดูโอ่อ่าวางอำนาจ ในขณะที่คนดีๆนะคะ ที่มีสถานภาพสูงส่งมีความสำคัญกับถูกมองว่าเป็นคนที่ดูตกต่ำเสื่อมถอยนะคะ ก็จะมีความหมายที่มีลักษณะที่สลับกลับกันไปเหมือนกับกระเบื้องที่ควรจะจมน้ำแต่กลับเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยที่ควรที่จะลอยกลับจมลงไปนั่นเองนะจ้า
และนี่ก็คือภาษาไทยกับไอเดียค่ะ ครั้งต่อไปจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องภาษาไทยอะไรมานำเสนอ อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดหัวใจกด Subscribe ให้ไอเดียด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ